ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก เดือนที่หนึ่ง ในหัวข้อเรื่อง ชีวิตของคุณเป็นบ้าน บัดนี้ข้าพเจ้าฝากท่านไว้กับพระเจ้า และกับคำแห่งพระคุณของพระองค์ ซึ่งสามารถก่อสร้างท่านขึ้นได้ และให้ท่านมีมรดกด้วยกันกับบรรดาธรรมิกชน กิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ สามสิบสอง บางครั้งมีคนพูดว่า ฉันต้องการสร้างชีวิตทางการเงิน หรือฉันต้องการสร้างชีวิตฝ่ายวิญญาณ มันไม่มีความแตกต่างในด้านที่คุณต้องการสร้างชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณต้องการคือพระคำของพระเจ้า นั่นเป็นวัสดุเดียวที่มอบให้แก่เราเพื่อสร้างชีวิตของเรา พระคำของพระเจ้าจะเสริมสร้างคุณในฝ่ายวิญญาณ จิตใจ การเงิน อารมณ์ ร่างกาย และอื่นๆ จงอ่านข้อพระคัมภีร์หลักของเราอีกครั้ง ตามพระคัมภีร์แล้วชีวิตของคุณเป็นเหมือนบ้านที่จะถูกสร้าง และนั่นเป็นสาเหตุที่พระเยซูตรัสว่า ผู้ใดก็ตามที่ฟังและได้ยินพระคำของพระองค์ และปฏิบัติตามพระคำของพระองค์ และดำเนินชีวิตตามพระคำของพระองค์ เป็นเหมือนชายที่สร้างบ้านของตนไว้บนศิลา พระองค์ตรัสว่า แล้วฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะบ้านนั้น แต่บ้านไม่ได้พังลง เพราะว่ารากตั้งอยู่บนศิลา มัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบห้า อย่างไรก็ตามผู้ที่ไม่เอาใจใส่ต่อพระคำ เปรียบเสมือนกับชายคนหนึ่งที่สร้างบ้านของเขาไว้บนทราย และเมื่อพายุแห่งชีวิตโหมกระหน่ำบ้านนั้น มันก็ถึงจุดจบที่หายนะ การพังทลายนั้นก็ยิ่งใหญ่ มัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบเจ็ด จงสร้างชีวิตของคุณบนพระคำ ไม่สำคัญว่าวิกฤตและความทุกข์ยากที่มากระทบมันจะเป็นอะไร มันจะยังคงตั้งมั่นอยู่ และมันจะเป็นสิ่งที่ปลูกสร้างที่ยิ่งใหญ่ สรรเสริญพระเจ้า ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ โอ้ ฤทธิ์อำนาจแห่งการเปลี่ยน และการเปลี่ยนแปลง ของพระคำของพระเจ้านั้น ช่างยิ่งใหญ่จริงๆ ฉันจะยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งตลอดไป แม้ในท่ามกลางพายุที่รุนแรงที่สุด เพราะว่าชีวิตของฉัน ถูกสร้างขึ้นบนพระคำ พระคำใส่ความกล้าหาญ ความเป็นเลิศ และการครอบครอง เข้าสู่ชีวิญญาณของฉัน ซึ่งทำให้ฉันมีสุขภาพดี ความแข็งแรง และชัยชนะ ทำให้ฉันประสบกับความก้าวหน้า สันติสุข และความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์